กราบสวัสดีมิตรรักทุกท่านด้วยนะครับ และนี่ที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือโทเทมมังกรบรรพชนนะครับ เป็นไอเทมที่เพิ่งอัพเข้ามาใหม่นะครับ คือมันจะเป็นเสานะครับ เสาคล้ายๆผลึกเกิดใหม่อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถแบบไปขอพรกับมันได้นะครับ เนี่ยไปกดฟึบตรงนี้นะครับ กดกราบนะแล้วมันจะได้ของมานะครับ อารมณ์ประมาณสักการะรูปปั้นในกิจกรรมจอมยุทธอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย ของเกิดมาก็จะเป็นพวก หลักๆแล้วก็จะเป็น สัตว์วิเศษรุ่น2นะครับ เนี่ย คือมันจะสุ่ม drop นะครับสุ่ม drop เหมือนกันเนาะ แล้วโอกาสเกิดมันเนี่ยก็สุ่มเกิดเหมือนกัน <laughs> มีแต่สุ่มกับสุ่มนะครับเนี่ยนี่คือผมโชคดีมากนะครับที่มีคนตีแล้วก็เกิด2อันพร้อมกันนะครับปกตินี่ไม่ค่อยแบบเจอ2อันแบบนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์วิเศษรุ่น2กันเลยดีกว่านะครับ สัตว์วิเศษรุ่น2นะครับอยู่ตำราชางไห่เนาะแล้วก็สัตว์วิเศษ รุ่น2นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับคือ มันจะมีอยู่ด้วยกัน3 4 12 12ตัวนะครับ ส่วนอาวุธปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราสามารถหาได้จากไหนนะครับ มันก็มีการใส่อาวุธเหมือน พวกสัตว์แปลกพวกอะไรพวกนี้นะครับแต่ปัจจุบันน่ะสัตว์วิเศษอ่ะผมยังหาอาวุธมันไม่เจอเลยนะครับเห็นเขาบอกว่ามัน drop จากสัตว์วิเศษนะครับแต่ ผมก็ยังไม่เคยแบบได้ drop สักทีนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับพามาดูไอเทม มังกรบรรพชนนะครับ ชื่อยิ่งใหญ่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูรูปร่างเลยแบบเต็มๆสักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวผมปิดสัตว์ติดตามผมดีกว่าสัตว์เลี้ยงผมดีกว่า เนี่ยมันดูแบบ น่าอลังการอยู่นะสวยอยู่นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบทุกคำถามเลยสัญญานะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย